บายดีมูฟเวอทุกคนม,มันนี้เหมนวันทิดเนาะแล้วก็เป็นวันฝักเฮียนของเฮาพอดีมีมูมาส่วนท้าไปกจินพันยอแล้วเฮาก็ถือในอโอกาสนี้ไปอัดคลิปเลยถ้าเป็นนอเลยเ่าก็ไปเบิรงนกันเลยเนาะแต่ว่าท้าวฟูไดที่ว่ายากเห็นเป็นคำศัพท์ภาษาเวียดี่ยวกับพันยอนั้นเฮาจะมีคำศัพท์ชวนยูท้ายคลิปถ้าเป็นนอรได้กับเบิรงคลิปห้จบเดอ้อโอเคเราไปเบิรงกันเลยึเโอ้ทีนี้เห็นขวาขวาใคร ไข่เด้งขอครัดเดียว <c oughs> น้ำมันสนหนึ่งน้ำมันันไวหนึ่ง้าเบื้งนังเบื้งขวาไข่สันนีไข่โอน่าไข่นา่ากิน

เิือให้ได้ให hmm. ้ได้ลายเส็นสวัสดบั so totally. ิจเงินมือเป็นทรงอืมอันนีเปนี้เบิ้งขวใครเอาเบิ้งน้ำเจียวมนก่อนนี้เาเบิ้งน้ำเจียวมก่นเพราันเห็ดสมบเจียวนะ แก้ขาาวขาเบิ้งเจี่ยวของมันก็จะมีกระเทียมแล้วก็มักเ็ดมักน,นาวน้ำตาลเป็นดัวเอเกลือ,อเป็นดัวแล้วก็จะมีมักทั่วลิงตอนนี้เกลี่ยตามมักทั่วลิงเจะเบิ้งสาวตามทั่วลิงพวนบอกมีการข้อมือ <c oughs> มือเลยเนาะพวกสภาพ เอาสวยพันยอซีบมันเสียบไหมเฉียมหัวตอนนี้ก็สำเร็จสินสินเนาะว้าวมันหนาตาตอ,อนตนี้เขาเต้นแล้วเขาก็ไป็นนางกินกันเลยเมื่อกี้กูไปเดีินคนลนไงมันจะช่วน นี่ก็เลยจัดเสร็จกำนังจัดเสร็จกินไปเมาลยนคืัวคือแบแต่มุ้งม่วงซมซะในแน่

อืมผู้คนนยตัวเจี๊ยบใช่เหรอ บังกองไวดูให้ดูท้คนดาพหาจกเดีวกันได้ยืดดูมันได้ยังมาไปนีไปนั้นนี่นี่นั่นมาบอลเิธีอันมากขนแบบสไตล์ลาวๆอันนี้เป็เดือจแฟนพันเนาะไงจังไบงจังคาชาเบียอ่าแบบแฟนพัน เอาเซ็นเจอตามรวยมันไม่ได้นำอะไรกันหรอเนี่ยเขาพูดจะไปแล้วไม่แตะต้องป้องกันเลยเซ็นโอ้แตะมมีคนแล้วก็คอซ <laughs> ะกเรื่อยแล้วก็มีใครเนาะสไตล์เฮาเป็นๆอืมพักสลับตามใจมาได้ จะจบคลิปเขาดิสวนคำศัพท์ภาษาเวียดเหอเกี่ยวกับคำที่มีอมีใครเลยมีคือใครกันิเชียีเลยอ่ามากินเธอเฮอเบิ้งสสกันไหนยึงยิเขากินลูกคขาวันอืม เนี่ยน่ากินหนึ่งเ้เอืมอืมมโอ้มโอชูเซนต้มความเสี่ยงหักโ้เยก็ ลืรืออจัดการไปไหนมาเลอยูน่เหรอ,อยูี่จะอ่านได้ เลยตั้งใจเลยอย่าลื้ตก่อันจผัดอืมอย่าเชื่อ,อ,อพันเด็กูพักพันพัานนากสลับพักลาอะไรียอกผมนึ่โยนที่เคอยากกินนำมาเนาะ นี่กันกเนาะแล้วถามาคลิปนี้ก็ขออันกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามแล้วก็ล้งคลิปจะมีอัน,นเ,นเียนประชามียดนเกี่ยวกับพันอยองส์ใช่ไ